สวัสดีพี่น้องพ้องปลายสุขุสุคนจ้า เดี๋ยวเอกับพามาเบิ่งบรรยากาศเนาะฝนตกปล่อยๆจ้ะมาหาหน่อไม้เนาะ นี่ก็หน่อไม้บ่มีจ้ะ ย่างไปเรื่อยๆเนาะ ย่างเก็บเห็ดพร้อมได้มื้อนี้ บรรยากาศดีมื้อนี้บ่ฮ้อนเด้อ ฝนตก ฝนตกแต่เช้าเลยตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆเนาะ ฝนตกลิ้น นี่เบิ่งจากน้ำแล้วจ้ะเนาะ มาเบิ่งหน่อไม้กอนี้เนาะจ้ะ จะพามาดูหน่อไม้กอนี้จ้า ใส่ละ อ้ามาเสียวได้สิ เนี่ย เนี่ยเราไว้น่ะ
แม่ ไหนมันมีทำไม
แล้วจะเอาได้ไงอ่ะ ฮึ เราไว้พี่น้อง
ไม่ต้อง
โอ้ยเราไว้บาดนี้จะเอาจังไงล่ะ
จะเอาจังไดจะมุดเข้าไปจังไง
โอ้ยน้ำเต็มเลยลูก
แม่จะมุดเข้าไปเลยเหรอ
แม่รอดิบ่รอดิเนาะ กินได้อยู่ดอกมั้งรอดิ
แม่จะมุดเข้าไปเลยเหรอ
หลามเลยดิเด้อ
ไม่หนูน่ารักนะหนูน่ารัก
เออได้เฮ็ดแล้วก็สิมาหาหน่อไม้ตัวพี่น้อง
กดติดตามให้หน่อยนะ
บาดนี้ เอา โอ้ยหลามหลายคักคือสิเอาได้เนาะโอ้
น้ำน้ำเยอะมาก
ย เออนั่น ยังใส่ส่งขาสั่นอยู่เด้อ
หนูจะใส่ทำไมอะถุงข้างฉัน
เอาก็ฉัน รอ เออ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 
โหไม่เปลี่ยนตอนคืนเลยเนาะ
น้ำปัก น้ำปักฉันนะ
กลับไปอาบน้ำด้วยนะแม่
ค่ะ ฉันเอาไม่ได้ค่ะ แล้วมีอะไรฉันจะเอาได้ล่ะค่ะ
กลัวเหรอ
เสียมฉันก็ไม่มีเลย
กลัวเลยเหรอแม่
โอ้พี่น้องคือจะเอาได้เนาะมันคืออยู่ไกลแต่มันไกลดิ
หนูรู้ว่าจะทำยังไง
เออ
เขาเห็นเขาได้อะ
เออเออ คือเอาอย่างแค่ทำไม
จะทิ่มแม่ตาย
โอ้ย
ว้ามันจะทิ่มแม่ตาย
ทำไมคืออย่างคือเป็นจังซี่
หนูกลัวมันจะทิ่มแม่ตาย
เออ บ่แม่นดอกสิ
หนูกลัว
บ่แม่นบ่แม่นรอดิไปรอไป
หนูกลัวมันจะทิ่มแม่ตาย
พี่น้อง เอออย่าพูด
หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัว
นี่ เอาไปเอาไป
ไม่พามา
เบิ่งทางได้ดีบาด ของแท้บัดนี้ของแท้ อันนั้นมันบ่แม่นเอาไว้ <laughs> นี่นะจ๊ะรอดีจ้ะ <laughs> ดีจ้าหน่อไม้หน่อหนึ่งของเราจ้า นี่เด็กพี่น้อง หน่อไม้ เขาก็สิหักเอาโลด หักเอาวิธีใดล่ะเขาก็ หักเอาเลยเนาะ หักเอาจังไดเนาะเดี๋ยว เออน้ำเกาะละบัด หาวิธีเอาหน่อไม้ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าถึงน้ำเด้
หนูกลัวจังเลย
เดี๋ยวเด้อ เคลียร์พื้นที่ก็ได้จะดึงเด้อ เคลียร์พื้นที่ก่อนจ้า
หา กลัวอยู่อ่ะ กลัวจังเลย กลัวมากเลยอ่ะ
หักน้ำออกก่อนเด้อพี่น้อง
กลัวมันจะทิ่มแม่ตาย
ค่อย
มันจะไม่ทิ่มแม่นะ กดไลค์กดติดตามให้แม่หน่อย
อะไรก็ติดตามแม่ได้
กระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้แม่ด้วย คุณแม่จะไม่รอดอยู่แล้ว
อุ้ยดีเราดึงไม่ได้เลยอ่ะมันแน่นมากเลย
มันแม่
อุ้ยพี่น้องขึ้นดึงบ่ได้ เอ้าว่าทางไงจะหักได้เอาไว้เดี๋ยวจะหักไปทางไหนได้
ใครก็ได้กดไลค์ให้แม่หนูหน่อย
โอ้ยถ่ายมือถ่ายกล้องบัดนี้ก็ ดึงเราไปก็บ่ได้บัดนี้ <laughs> หมด
จะถ่ายทำไมอ่ะ
โอ้ยพี่น้อง เด้อ
ตึง
เคลียร์ก่อน
ตึงใหญ่ๆเลยว้าว
เคลียร์แล้วบอกก่อนมาแล้ว น้ำตัวนี้ไหม ต้องสองมือได้ดิน สองมือได้พี่น้อง ตั้งกล้องไว้ก่อนจังหวะ ว่าสิเบิ่งท่าดึงบ่ สิเบิ่งท่าดึงเด้ ญาติคนเจ็บเด้เนาะ
แม่หนูไม่ใส่รองเท้าแล้วรองเท้ามันโดนขี้โคลน
กรอแกละ
รองเท้าโดนขี้โคลน
อ่าได้แล้ว รองเท้าเราขี้คนก็ไปบ้านลูก
เนี่ย แล้วก็หนู
เออ
เนี่ยรองเท้าโดนขี้โคลนมันจะไปบ้านได้ไง
ไปแล้วแล้วไปจ้า เออ โอ้ยคักเด้อเด้อพี่น้อง นี่เด้ มาแล้วเราไป ได้แล้วได้กินไป ไปรถเฮาไปเบิ่งว่าเฮาได้หยังแน่
ไม่อยาก
เฮ้ ได้แล้วแล้วไหม
ไม่อยากกิน
ไปเบิ่งดอนั่นบนมันเรา หาเราไป
นี่ได้
ป้าเฮ็ดผึก ป้าเฮ็ดผึก เดี๋ยวได้เฮ็ดผึกมาละก็เราใบ
แล้วก็รองเท้า
เฮ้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 
แล้วก็รองเท้าใช่ไหม
บรรยากาศพี่น้อง ไปบัดนี้เมื่อเฮา
มือทำไมมือทำไมไม่อยาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
ใช่เลยค่ะ
สวัสดีจ้ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายฝากติดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กให้ด้วยนะจ๊ะ
ใครจะได้จะกินให้หนูได้นะคะ
อืม